เคล็ดไม่ลับกับ ซี.แอล EP3 วันนี้เราจะมาพูดถึงการคำนวณคอนกรีตงานเทเสาและเทคานกันนะคะ
พี่เปิ้ลครับ พี่พอจะทราบวิธีการคำนวณคอนกรีตงานเทเสาเทคานบ้างไหมครับ
ทราบสิจ้าน้องเต้ พี่น่ะรู้ทุกเรื่อง แต่ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการคำนวณคอนกรีต เรามาทำความเข้าใจถึงความสำคัญของงานเทเสาและเทคานกันก่อนนะคะ สิ่งที่เหมือนกับกระดูกของบ้านก็คือความแข็งแรงทนทานของบ้านทั้งหลังก็คือ
เสาและคาน
ในปัจจุบันนี้งานก่อสร้างส่วนมากเลือกที่จะใช้คอนกรีตเสริมเหล็ก เพราะมีความแข็งแรงทนทานมั่นคง หล่อขึ้นรูปได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยความชำนาญของช่างผู้ควบคุมงาน และความละเอียดรอบคอบของผู้ปฏิบัติงานเป็นอย่างมากนะคะ เพราะสิ่งที่สำคัญคือการผูกเหล็กและทาบเหล็ก ต้องถูกต้องตามหลักมาตรฐาน มีระยะที่คอนกรีตหุ้มเหล็กเหมาะสม เพื่อป้องกันการเกิดสนิมที่เหล็ก เสาและคานต้องได้ระดับแนวนอนและแนวดิ่ง มีการถอดแบบตามระยะเวลาที่เหมาะสม และต้องมีการบ่มคอนกรีต โดยการพรมน้ำเพื่อให้ผิวชุ่มชื้น และใช้พลาสติกคลุมเสาและคานคอนกรีต เพื่อไม่ให้ความชื้นในคอนกรีตระเหยเร็วจนเกินไป จนเกิดการแตกร้าว คอนกรีตจะแข็งตัวเต็มประสิทธิภาพ มาค่ะ เรามาดูวิธีการคำนวณการเทเสาและคานคอนกรีตกันนะคะ สมมุตินะคะ ให้คานของเรามีขนาดกว้าง 15 เซนติเมตร ยาว 4 เมตร ลึก 30 เซนติเมตรนะคะ เราจะนำค่าเซนติเมตรมาแปลงให้เป็นเมตรก่อนนะคะ มากดเครื่องคิดเลขกันเลยนะคะ ความกว้าง 15 เซนติเมตร เราจะแปลงให้เป็นเมตรก่อน วิธีการคือเราเอา 15 มาหาร 100 จะได้เท่ากับ 0.15 ความลึก 30 เซนติเมตร กดเครื่องคิดเลข 30 หาร 100 เท่ากับ 0.3 กว้าง 0.15 เมตร คูณยาว 4 เมตร คูณลึก 0.3 เมตร จะได้เท่ากับ 0.18 คิว ต่อคาน 1 ชิ้น
สุดยอดเลยพี่ และถ้าเป็นเสาล่ะครับพี่เปิ้ล
วิธีการคิดมันก็จะคล้ายๆกันแหละน้องเต้ สมมุติให้เสาคอนกรีตมีความกว้าง 30 เซนติเมตร ยาว 30 เซนติเมตร สูง 3 เมตร เราจะแปลงค่าเซนติเมตรให้เป็นเมตรเหมือนเดิมก่อนนะคะ 0.3 เมตร คูณ 0.3 เมตร คูณ 3 เมตร ได้เท่ากับ 0.27 คิวค่ะ
พี่เปิ้ลนี่สุดยอดไปเลย รู้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องชาวบ้าน
ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมาย ก็เธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีลำลา
ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชม เราต้องมีความละเอียดรอบคอบในขั้นตอนการเตรียมแบบผูกเหล็ก เป็นอย่างมากเพื่อให้โครงสร้างแข็งแรง ที่สำคัญนะคะ ควรเลือกใช้คอนกรีตที่มีคุณภาพกำลังอัดสูง ควรเลือกใช้คอนกรีตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานควบคุมการผลิตและคุณภาพ อย่างโรงงานของพวกเรา ซี.แอล คอนกรีตผู้จัดจำหน่ายคอนกรีตผสมเสร็จ ซีแพค ได้รับมาตรฐานมอก. 213-2552 อีกทั้งพวกเรายังมีการควบคุมการผลิตและทดสอบคุณภาพในทุกๆวัน โดยพวกเราจะมีการเก็บตัวอย่างคอนกรีตเพื่อทดสอบในทุกๆวัน เพื่อให้สินค้าของพวกเรามีคุณภาพที่ดีและสม่ำเสมอทุกคิว คุณจะได้รับคอนกรีตที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดเพื่อบ้านของคุณ
เอาแล้วครับ ออกตัวไปแล้ว ใส่เกียร์สามปา ใส่เกียร์สี่ต่อมา